สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับ กลับมาแล้วนะครับ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ คันนี้ เครื่องยนต์หกสูบคันหน้าคาราโร่นะ คันนี้ราคาเบาๆเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ คันนี้เดิมทีนะ เล่าให้ฟัง เดิมทีลูกค้าซื้อเราไปแล้ว แล้วก็ทีนี้ใช้งานคือมันไม่คล่องตัวนะครับ แกก็เลยไป turn เอาคูโบต้า ก็เลยได้เอาคันนี้กลับมาอีกทีนึงนะครับ รถเก็บงานอะไรไปบ้าง ใช้ไปก็ใช้ไปแปลงเดียวเลยนะครับ ยางหน้าใหม่ แอร์ใหม่ทั้งระบบ คอมใหม่ แผงใหม่ นะครับ แล้วก็กุภายในใหม่ให้เรียบร้อยมาดูภายใน นะครับ ภายในก็จะเป็น สีดำแดงนะครับ ตัดด้วยด้ายทองสวยๆเลยนะครับ คันนี้มีเต่ากระต่ายเช็คให้หมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมรับประกันให้ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะฟิล์มผมให้ฟิล์มฟิล์มใหม่ฟิล์มดำๆไปเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็แห้งๆแบบนี้เลย เครื่องหกสูบนะครับ นี่ เครื่องหกสูบ เครื่องดีมากเลยนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ท้ายดี ยางหน้าเป็น สิบสามจุดหก ขอบยี่สิบแปดนะครับ ยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่ไปเลยนะ ยางหลังนี่เป็น สิบหกจุดเก้าสามแปด นะครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะ ก็เป็นกระทะสี่จับเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ติดฟิล์มติดอะไรไปรอบคันเลยนะครับ ก็มีเก็บสีเก็บสันบ้าง แล้วก็รั่วซึมไม่ว่าจะเป็นซีลล้อซ้ายขวาปั๊มขาวใหม่ไดนาเมติก นะครับ เช็คลูกยางปั๊มแดงไปแล้วเรียบร้อยนะ เปลี่ยนซีลพีดีโออะไรไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ตอนที่ทำไปตอนนั้นเลยนะครับ รถคันนี้ถ้าใครเคยดูก็สภาพดีนะครับ หาจะใช้งานอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แผงแอร์เป็นระบบแผงคู่นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เย็นนะครับ หนาวเลย วันนี้ผมก็ เช็คดูมีอาการคอมรั่วนะ ก็เปลี่ยนคอมไปให้เลย ใส่แซนเดนไปให้เลย จบๆนะครับ ไม่ต้องกลัว นี่ดูภายในตรงนี้อีกทีนึง นะครับ มุมนี้ สวยงามนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว ภายในหุ้ม วี ไอ พี มาให้แล้วเรียบร้อย หล่อนะครับ ฟืนไฟก็เช็คไปให้หมดแล้ว นี่เลยคานหน้าก็เป็นคาราโร่นะครับแปดน็อต อยู่ในเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์แล้วก็ คาบูทคานหน้าก็อัดไปใหม่แล้วเรียบร้อยมี ก้อนเวทหน้านะหนึ่งร้อยโลตัวนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับผม สีก็สีเดิมนะตัวนี้ไม่ได้เก็บอะไรเลย สีลุงสีล้อสีเดิมนะครับ สีฝากระโปรงก็สีเดิมมีแค่เก็บสีตู้ไปเพราะว่าสีตู้เดิมทีเป็นสีดำ นะครับ ก็ผมทำไปหลายเดือนแล้วนะสีเนี่ยแล้วก็จนเขาไปใช้จนเขาขายคืนมาแล้ว นะครับรถไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะรถใช้งาน ยางเยิงประตูก็เปลี่ยนไปให้ใหม่หมดเลยนะครับใครที่หาใช้งาน นะ มาเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงดูนะครับเป็นยังไงซุ้มเสียงของหกสูบคันนี้ไปลองดู มาฟังเสียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ท่อเลสนะมีไส้นะท่อ นิ่มๆนะครับ ไม่ได้เดินหอบแล้วคันนี้ ปั๊มขาวใหม่ไดนามิติกนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ดูเครื่องยนต์ เครื่องดี เร่งหน่อยเร่งหน่อย นะครับ ประมาณนี้เลยนี่ภายในก็ แอร์ผมฟิล์มผมใส่ให้มืดๆนะมองไม่เห็นคนอยู่ภายในเลยนะ มืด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  ถ้าทำงานกลางวันแดดร้อนๆนี่ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ นี่ โอเค นี่ฟืนไฟก็เช็คให้เหมือนกันนะครับ ไฟลงไฟหน้าติดไหม นี่ ฟืนไฟนะครับ ตรงไหนไม่ติดจัดการให้นะมีหลอดนู้นไม่ติดหลอดนึง นะติดหมด ไฟเลี้ยวติด ติดไฟเลี้ยว โอเค คอมแอร์เซนเดนนะครับแล้วก็สายบิดโตนนะ จัดให้แจมๆคอยร้อนนะครับคอยเอ่อพัดลมคู่ นี่ไฟท้าย ตรงไหนไม่ติดไฟฟืนไม่ติดเดี๋ยวจัดการไปให้นะครับไม่ต้องห่วง ก็มี หลอดนี้ไม่ติดไฟเลี้ยวติดไหมไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวฝั่งนี้ติดไหม เปิดยังเปิดยัง ไม่ติดเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ไฟตรงนู้นติดเรียบร้อยหมดดี อ่ะลองขับเลย ลองวิ่งลองวิ่งลองวิ่งให้ดูหน่อย นะครับขุมพลังหกสูบ นี่คันนี้ก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับไม่ได้ตั้งให้เดินหอบอะไรขนาดนั้น ถอยหลังมันจะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นเกียร์ซิงโครเมตนะ เหมาะกับงานหนักๆนะครับเขาไปถ่ายไล่เนี่ยถ้าถอยหลังก็จะไวประมาณนี้ นะซึ่งมันไอความคล่องตัวเนี่ยมันเทียบคูโบต้าไม่ได้นะครับ ก็ไม่ถูกใจผู้ใช้เท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นคูโบต้านะครับรถไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด อ่ะเป็นไง เดี๋ยวพาเดี๋ยวเดินดูรอบๆคันอีกทีนึง ครับ เป็นไงรอบคันหล่อๆนะครับคันนี้ สีจะไม่ใช่สีทำเหมือนคันนู้นนะครับจะเป็นสีเดิมนะสีเดิมตั้งแต่ออกมาจากตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีนะครับ มีแค่เก็บสีตู้ไป นะ นี่พาเดินดูรอบๆคันเลยหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไปถึงก็ไม่ต้องทำเลยครับใช้ได้เลย พาเดินดูรอบคันนะครับ รอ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 มีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับด้านหลังหนึ่งข้าง ใครหาไปลากลูกพ่วงนะครับ ก็น่าจะลากได้เลยนะครับเป็นตูดมีชุดลากมาแล้ว ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท ถอยหลังอีกทีนึงแล้วก็เดินหน้าเก็บเลย ถอยหลังอีกทีแล้วก็เดินหน้าเข้าเก็บเลย เดินหน้าสามนี่ถอยหลังเกียร์สามแล้วก็เกียร์สี่นะครับ ประมาณนี้ เป็นหกสูบนะครับไม่ต้องเร่งเยอะ เดี๋ยวให้ดูหุ่นนะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะฮะ นี่ ฟิล์มคันนู้นน่าจะมืดกว่าคันนี้นิดนึงไม่เยอะนิดเดียว อันนี้เป็นรถทำสีนะครับ อันนั้นก็เป็นรถเก็บสีตู้มานะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ใครที่หาเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์นะผมมีเข้ามาสองคันให้เลือก ห้าแสนเจ็ด หกแสนเก้านะครับสนใจโทรมาครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ